สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่บริเวณตลาดนัดแกรนด์อยุธยานะคะ วันนี้นะคะโมมาเจอร้านร้านหนึ่งค่ะ ที่ลูกค้ามาเรื่อยๆเลยบางทีลูกค้าลุมเลยนะคะ แล้วก็เป็นขนมที่น่ากินค่ะ นั่นก็คือร้านบ้านขนมเงินล้านนะคะ เป็นขายแซนด์วิชทอดค่ะ 15 บาทเองนะคะทุกๆคนจะเป็นไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะไปเลยค่ะ นี่ ลูกค้าเยอะมากๆเลย ต้องถ่ายทางด้านนี้นะคะ แสงมาทางด้านนี้ สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ ตามสบายค่ะ ลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ มาถ่ายทางด้านนี้ได้นะคะ นี่ โหมีหลากหลายไส้มากๆเลยจ้า แล้วตอนนี้แม่ค้าเขาคือทำไปด้วยนะคะ ขายไปด้วยทำไปด้วยนะจ๊ะ นี่
ขอบคุณมากนะครับผม พวก
นี่ค่ะ
ซ้อนเลยดีครับผมจะเลือกครับ
อ๋อให้ซอสกันด้วยนะจ๊ะโอเค แม่ค้าคะมีหน้าอะไรบ้างอะคะ
มีปูอัดค่ะ พิซซ่าปูอัด
ค่ะ
ชีส
ค่ะ
แฮมชีสทูน่า
อืม
กุ้งชีส
ดูก่อนได้นะครับผม15 บาทครับ
ข้าวโพดชีสหมูหยองพริกเผา
อ๋อค่ะ
หมูหยองมายองเนส
โอ้โห
โอ้โหเยอะมาก
มีเยอะมากๆเลยนะคะโห เบอร์เรอเลยนี่
ชิ้นใหญ่มากค่ะ
ชิ้นใหญ่มากนี่ มีสองเตานะคะ
อันนี้
แล้วก็อันนี้คือแบบที่เขาทำมาแล้วก็คือว่า
ไก่หยอง
ใส่แป้งอะไรมานะคะ
อันนี้จะเป็นพวกไส้กรอกแฮม
อ่ะ โอ้โหลูกค้ากำลังเยอะเลย
มีมายองเนสกับหมูไอพริกเผา
เดี๋ยวมาดูแม่ค้าทำกันนะคะ เริ่มจากใส่ผักไปจ้า ก่อนใส่ผักก็โรยมายองเนส
จ้ะ
แล้วก็อันนี้เป็นสาหร่ายค่ะ ยำสาหร่ายแล้วก็โรยมายองเนสอีกทีนึงเสร็จเรียบร้อยนะคะอันต่อไปค่ะ โรยมายองเนสค่ะใส่ผักค่ะ
อันนี้เป็นเบคอน
เบคอนนะคะ มายองเนสจ้า
ครับผม 30ครับผม
ขอโชว์หน่อยนะคะแม่ค้าค่ะ
ครับหน้าไหนครับ
อันนี้เป็นชีส
ปูอัดครับผม
เบคอนชีส
น่าทานค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้านขายทุกวันเลยไหมคะ
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์นะคะ
ซอสอะไรดีครับผมมะเขือเทศพริก
เขาขายกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
เวลาเนี้ยค่ะคนจะเริ่มเดินแล้วค่ะ
4 โมงเย็น
จ้ะถึงประมาณ
ถึง
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งนะคะ นี่ค่ะเบคอนชีสจ้ะ โอ้ลูกค้ามาเยอะเลยเนาะ
ค่ะ อันนี้แฮมเหรอ เป็นเบคอนค่ะ
อันนี้เบคอนครับแฮมจะเป็นอันนี้ครับ
เอาเบคอน
ครับผม
มายองเนสจ้า
เบคอนกับกุ้งชีสนะครับ
ผักจ้า อันนี้แฮม มายองเนสจ้า ชีสจ้าโอ้โห คือให้กันแบบจุกๆเลยนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะ
15 บาทคุ้มมาก
ขอบคุณค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะเมื่อกี้แบบดูแบบไม่เต็มนะคะนี่ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีจ้ะ
ซอสอะไรดีครับผมมะเขือเทศพริก
นี่คือวางแบบว่าไม่ทันลูกค้าเลยนะคะ นี่ มีหลากหลายหน้ามาก
ครับ
ชิป นี่นะคะนี่ค่ะเห็นเป็นหมูหยองนะคะมีปูอัดค่ะ โอ้ยมีก้ามปูด้วย นะคะนี่ อันนี้ได้แล้วใช่ไหมจ๊ะ ประมาณกี่นาทีอะคะแม่ค้าทอด
5 นาทีก็น่าจะสุกแล้ว
อ๋อ5 นาทีนะคะ หูใหญ่มากแม่ค้าคะ
ใหญ่กว่าหน้า
โอ้ยโอ้ฟูด้วยนะ
ใหญ่กว่าหน้ากระทะ
ฟูด้วยนะทุกคน ทั้งใหญ่ทั้งฟูนะคะ นี่ค่ะ พี่ตาคะแล้วทำไมถึงมาเปิดเป็นร้านแซนด์วิชทอด15 บาทได้คะ
ตอนแรกทำเบเกอรี่ค่ะแล้ววัตถุดิบมันแพงก็เลยลองเปลี่ยนดูค่ะ
พิซซ่าปูอัดนี้เป็นแฮมชีสไส้กรอก
แล้วก็พอดีว่าเหมือน
พิซซ่าไส้กรอกเบคอน
จับจุดถูกมั้งคะก็เลย
ครับผม
ขายดี
15 บาทจ้าดูก่อนได้ครับ
15 บาทนะคะ
มันวิทอดจาก15ครับผม
ตามสบายนะคะ
เลือกดูก่อนได้ครับ
ขายมากี่ปีแล้วอะจ๊ะ
ค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วอะจ๊ะ
เพิ่งขายได้มา2-3 เดือนค่ะ
อ๋อ 2-3 เดือนแล้วก็ลูกค้าก็เยอะอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยค่ะ
15 บาทครับผมเลือกดูก่อนจ้า
ลูกค้ามาแล้วนะคะ ขยับนิดนึงโมขยับนิดนึงนะคะ
หน้าไหนดีครับผม
เลือกก่อนค่ะ
อันนี้เป็นพิซซ่าปูอัดนะครับผมอันนี้กล้ามปูชีสจ้ะแล้วก็ทูน่า
จะสังเกตว่าแม่ค้าไม่ห่วงเครื่องเลยนะคะ
แฮมชีสนะครับ ยำสาหร่ายหนึ่งครับผม
หั่นจ้าทุกคน
ซอสมะเขือเทศซอสพริก
ไม่น่าเชื่อเลยข้างในมันจะกวงได้เนาะนี่ <laughs>
ครับ
แม่ค้าคะชุบอะไรบ้างคะทำไมเป็นแบบนี้
เป็นชุบแป้งทอดกรอบค่ะแล้วก็เก็บขนมปังค่ะ
15 ทุกชิ้นครับผม
อ๋อชุบแป้งทอดกรอบแล้วก็เกล็ดขนมปังนะคะ
เลือกดูใหม่ได้เลยนะครับ
ดูเพลินจริงๆเลยค่ะทุกคนค่ะ
15ทุกชิ้นจ้ะเลือกก่อนนะคะ
15 ทุกชิ้นเลยนะคะ
ไม่รู้ใครผัวใครเมียใช้ไม่รู้ใครผัวใครเมียใครเลย ใช้กูคนเดียวเอง
นี่
15ทุกชิ้นจ้าเลือกก่อนค่ะ
รับหน้าไหนครับผม
ดูนะคะ วับ
มีปูอัดมีแฮมมีไส้กรอกครับผมทูน่า
มายองเนสจ้ะ
ครับผม
ผัก
แล้วก็ยำสาหร่ายเบคอน
อันนี้ปูอัดจ้า
ครับผมพิซซ่าปูอัด ซอสอะไรดีครับผมมะเขือเทศซอสพริก
พี่ตาขาหน้าอะไรขายดีสุดอะคะ
ปูอัดค่ะ
ปูอัดใช่ไหมคะ
ใช่ <chuckles>
ใครมาต้องกินปูอัดนะคะถ้าใครมาตลาดนัดแกนก็ขอเชิญที่ร้านนี้ด้วยนะคะ บ้านขนมเงินล้านนะคะชื่อก็เป็นมงคลนะคะเนี่ย โควิดกระทบไหมคะ
ครับ
กระทบอยู่นะคะเงียบอยู่ค่ะ
เงียบอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี่คนเดินเยอะกว่าวันธรรมดาเนาะ
ใช่ค่ะ
ตลาดนั้นนี้มีแต่วันเสาร์อาทิตย์เหรอคะ
เสาร์อาทิตย์จ้ะ
อ๋อ นี่ค่ะ น่าทานมาก นี่ มายองเนสจ้ะ
15 บาททุกชิ้นนะครับ
แม่ค้าค่ะเดี๋ยวดูเอา2อันค่ะเดี๋ยวทำให้สดๆเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โมเอาปูอัดอันนึงค่ะแล้วเอาข้าวโพดอันนึงค่ะ
15 บาทครับผมเลือกดูก่อนครับ รับหน้าไหนดีครับผม
ข้าวโพดเอาข้าวโพดชีสหรือว่าข้าวโพดมายองคะ
ข้าวโพดมายองค่ะ
ได้จ้ะ
ผักนะคะ ข้าวโพดจ้า นี่
ก็
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะ หั่นจ้ะ
หน้าไหนเลือกก่อนจ้า
อ๋อมันเป็นสูตรของเขาอะมันจะพองข้างใน
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ปูอัดเนาะ
อืมค่ะ
ปูอัดธรรมดาหรือชีส
ปูอัด
หน้าไหนดีครับผมเลือกดูก่อน
มายองชีสได้ไหมคะ
ได้
มายองชีสค่ะ
อันนี้จะเป็น
เดี๋ยวแม่ค้าโชว์นิดนึงนะคะ
แฮมเป็นไส้กรอกเป็นเบคอน อันนี้เป็นปูอัดครับผมพิซซ่าปูอัด
น่ากินมากค่ะทุกคนค่ะ
อันนี้ก้ามปูชีส
ขอบคุณค่ะ ไปจ่ายตังค์ทางด้านนู้นเลยค่ะ
เอาซอสอะไรเพิ่มไหมมีซอสพริกซอสมะเขือ
เอาซอสพริกค่ะ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆนะคะ
ปูอัดอันหนึ่ง
ครับผมขอบคุณนะครับ
ผักจ้า อันนี้แม่ค้าก็หยิบปูอัดนะคะใส่ค่ะ
ไม่ใส่ผักได้เลยค่ะได้จ้ะ
ได้ครับผม
มายอง
เอาอะไรนะปูอัดไม่ผัก
น่ากินมาก
อันนี้รับเลยนะครับผม
นี่ค่ะไปวางทางด้านนู้นนะคะนี่
พิซซ่าปูอัดเนาะ รับซอสอะไรเพิ่ม
ลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ นี่โอ้กลับก่อนกลับก่อน <laughs> นี่ยังได้อยู่นะคะ นี่ นี่ สวยมากๆเลยมันจะฟูๆอ่ะ นี่เดี๋ยวดูการตัดนะคะชอบตรงตัดจังเลยว่า ทำไมข้างในมันโป่งได้นะ
ขอบคุณครับผม
วันนี้เตรียมมากี่ชิ้นนะคะ
ก็เยอะอยู่ค่ะเพราะว่ามาไกล <laughs> มาจากปทุมค่ะ
มาจากไหนอะคะ ปทุมเลยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
ใส่ชีสไหมหรือว่าแค่นี้ เอาปะเอาชีสไหม
เพิ่มชีสค่ะทุกคนค่ะ
รับซอสอะไรเพิ่มดีครับ
อืม อืม
15 บาทครับผม
แต่ดูกันอีกสักอันหนึ่งนะคะ ผักค่ะ
ครับผม
โหอันนี้ก้อนปู
ขอบคุณครับ
ก้อนกล้ามปู แค่นี้ก็คุ้มแล้วอะค่ะทุกคนค่ะ
15 บาทครับผมรับหน้าไหนดีครับ
นี่ค่ะนี่ น่ากินมาก ขอบคุณค่ะ แต่โมขอดูหน่อยนะ
ครับผม
อืม
อันนี้เป็นก้ามปูชีสครับผม
มายองเนสจ้ะ
อันนี้จะเป็นแฮมไส้กรอก เบคอน
แฮม
แฮมนะครับผม
ขายได้เรื่อยๆเลยนะ
รับซอสอะไรดีครับผมมะเขือเทศซอส
จ้า อันนี้คนเพิ่งเริ่มเดินค่ะเดี๋ยว
ค่ะนี่
ค่ำๆคนน่าจะเยอะกว่า
ค่ะ
เลือกเลยค่ะพี่15ทุกชิ้นค่ะ
เลือกเลยค่ะ
ครับผม
ช
คุณมากครับผม เอาไหนหมูหยองมา
นี่
หยองพริกเผาหรือมายองจ๊ะ ไอ้นี่มายองนั้นพริกเผา
นี่ค่ะ
มายองนะ
ลูกค้าเพียบเลยนี่ทุกคนค่ะ
อันนี้เป็นกุ้งชีสครับผมอันนี้เป็นก้ามปูชีสครับ
ลูกค้าแบบมาเรื่อยๆเลยนะ
เอากุ้งกับพริกเผามายองใช่ไหม
หมูหยองก็น่ากินนะแม็กทานหมูหยองไหมคะ
ซอสอะไรเพิ่มครับมะเขือเทศพริก ครับผม
ไปเดี๋ยวเราย้ายมุมไปทางด้านนู้นบ้างเนาะ ไปเดี๋ยวเราให้ดูภาพกว้างๆนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้ามาเรื่อยๆแล้วบางทีก็ลุมเลยนะคะนี่
พริกเผาหรือมายองครับผม
นี่ค่ะ ถ้าใครมาที่ตลาดนัดแกรนก็ขอเชิญร้านนี้ได้เลยนะคะ ไปไหน
รับซอสอะไรเพิ่มดีครับผมมะเขือเทศ
นี่ทุกคนค่ะ วันนี้มา2ถังเหรอคะหรือว่ามีที่รถอีก มีอีกนะคะ อ๋อ นอน ค่ะนี่ สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ
ตายหา
โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ